1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กว่าเต็นท์นะครับ ขึ้นมะขามครับ เมื่อกี้ผมก็นึกว่า สายปลั๊ก ไดโว่หลวมนะครับขัดในนะครับ เสียบอยู่ตั้งนาน ไฟไม่มานะครับ พอดีมีไดโว่คีบแบตนะครับ นี่ รอบตายไปนะครับ ไฟไม่มีเฉย นี่นะครับ เต็นท์คนงานตัดมะขามครับ มาจากเขมรนะครับ เฉพาะนี่ก็9เต็นท์แล้วนะครับ กางเต็นท์นอนครับหนาวเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ประมาณ ไม่เกิน10องศานะครับ โคตรหนาวเลยครับวันนี้ คนงานก็ประมาณ20คนครับ ตะกี้ผมก็งม อยู่ตั้งนานนะครับ นึกว่าสาย ไดโว่ขาดในนะครับ มีไฟนะครับ ผมก็ยกไดโว่มาดู พอดี คน เขมรนะครับผู้หญิง เอาที่ชาร์จแบตมาเสียบให้ดูก็ไม่มีไฟครับ นี่ครับมะขามเป็นเยอะนะครับ สีชมพูนะครับ นี่ไฟไม่มีเฉยเลย แปลก เขาน่าจะออกไปตัดตั้งแต่เช้าครับมารอบไหนไม่เจอสักที มาโมงนึงเนี่ยไม่มีคนแล้ว เดี๋ยวมาสองรอบนะครับ คนเยอะนะครับต้องมาสองรอบนะครับ ใส่ถังข้างนอกเต็มโลเดี๋ยวไปใส่องค์แดงอีกครับองค์ใหญ่ครับ สององค์ เนี่ย เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ โอ้โห ชิมไม่ได้ดิ ขึ้นรา นี่ มะขามไม่ขึ้นราวะ เดี๋ยวดูอีกฝักครับ อื้อหือ มะขามเกื้มนะครับ บ้านผม คนไทยก็หามๆ หน่อย มะขามเกื้ม เนี่ย ลองกันครับ ใช้ได้ครับ อร่อย มันก็เป็นข้าวเหนียว